สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJ Diary นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็อยากจะแนะนำที่มาที่ไปนิดนึงว่าตัวเจ้าของช่องเนี่ย เป็นคนชอบเล่าเรื่องมาก แล้วคนที่บ้านเขาก็ไม่ได้มีเวลาจะฟังเรามาก บางทีเขาก็เบื่อเรื่องของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหาที่ลงอะค่ะ <laughs> เรื่องที่จะเล่าวันนี้นะคะ มันมาจากการที่ PJ อะช่วงนี้ดูบอลยูโร แล้วด้วยความที่แฟน PJ เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขาก็หลุดคำหนึ่งออกมา พูดคำว่า football boots คือแทนที่เขาจะพูดว่าfootball shoes หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่า football boots แล้วก็แบบ เอ๊ะ ทำไมเรียกบูทน่ะ เพราะว่ารองเท้าอะ รองเท้าฟุตบอลมันไม่ใช่บูทใช่ไหมทุกคน เราก็เลยถามเขา เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ สมัยก่อนมันเป็นบูทไง พีเจก็เลยอยากรู้ ก็เลยไปค้นมา ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ รองเท้าฟุตบอลคู่แรกนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นโดยกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 ในปี 1526 แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลบันทึกอะไรเกี่ยวกับการพัฒนารองเท้าฟุตบอลเลยค่ะ จนกระทั่งศตวรรษที่ 18 ฟุตบอลก็ได้รับความนิยมมากขึ้น ในสมัยนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีรองเท้าฟุตบอลโดยเฉพาะค่ะ เขาก็ใช้รองเท้าบูทที่เอาไว้ทำงานนี่แหละค่ะ ก็จะทำจากหนังที่หนาแล้วก็แข็ง แล้วก็ขึ้นชื่อว่ารองเท้าบูทมันก็จะหุ้มข้อด้วยค่ะ จริงๆแล้วรองเท้าแบบนี้ไม่เหมาะกับการวิ่งแล้วก็การเตะเลยค่ะ แล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้เล่นคนอื่นด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรองเท้าทำงาน มันจะต้องมีการป้องกันของหนักหล่นใส่นิ้วเท้าค่ะ เขาก็เลยหุ้มนิ้วเท้าด้วยเหล็ก ทีนี้ลองจินตนาการดูค่ะว่าถ้าเราใส่รองเท้าแบบนั้น แล้วเราก็ไปเตะโดนผู้เล่นคนอื่น เขาจะต้องเจ็บขนาดไหน หรืออาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสได้เลยค่ะ เพราะว่ารองเท้าแบบนี้มันไม่เหมาะกับการวิ่งบนสนามหญ้า เขาก็เลยมีการดัดแปลงรองเท้าค่ะ ก็คืออาจจะตอกตะปูลงไป หรือว่าตอกเศษหนังชิ้นหนังลงไปที่พื้นรองเท้า ก็ทำให้รองเท้าเนี่ยยึดเกาะกับสนามได้มากขึ้นค่ะ ไม่ลื่นเกินไป แต่รองเท้ามันก็ยังหนักค่ะ เพราะมันทำจากหนัง หนักประมาณครึ่งโลเลยค่ะ แล้วยิ่งจะหนักกว่านั้นอีกถ้าเกิดว่ามันเปียก แล้วสนามหญ้าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แบบทุกวันนี้นะคะ ที่มันแข็งแล้วก็แห้ง แต่ว่ามันออกจะเป็นโคลนเลยค่ะ ยังไงมันก็ต้องเปียกแน่นอน นักฟุตบอลสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเลือกซื้อรองเท้าเนี่ยเขาจะเลือกซื้อรองเท้าที่เล็กกว่าเท้าของเขา แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไปจุ่มน้ำร้อนประมาณครึ่งชั่วโมง คือจุ่มพร้อมเท้าเลยนะคะ เพื่อให้หนังเนี่ยมันขยายตัวตอนที่มันร้อน แล้วพอมันแห้งเนี่ยมันก็จะพอดีเท้าของเขาเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ขัดรองเท้าด้วย เพราะมันเป็นหนังค่ะ มันต้องขัด ทีนี้หลังจากนั้นทางองค์การฟุตบอลเขาก็ออกกฎห้ามใช้รองเท้าที่มีอะไรยื่นออกมาจากพื้นรองเท้าเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนารองเท้าฟุตบอลค่ะ แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการพัฒนามากขึ้นสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันมีสงครามโลกค่ะ คือผู้ชายหลายคนเนี่ยก็ต้องไปออกรบ เขาก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลกัน ทางบริษัทผลิตรองเท้าเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะผลิตรองเท้าฟุตบอลออกมาช่วงนี้ เพราะว่าความต้องการรองเท้าฟุตบอลเนี่ยมันน้อยมากค่ะ และที่สำคัญก็คือวัตถุดิบที่จะนำมาผลิตรองเท้าเนี่ยมันก็ไม่พอแล้วก็ราคาแพงมากด้วยค่ะช่วงสงคราม ทำให้รองเท้าฟุตบอลในช่วงสงครามโลกเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากค่ะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลงเนี่ยรองเท้าฟุตบอลก็พัฒนาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทางผู้ผลิตรองเท้าเนี่ยได้ดัดแปลงรองเท้าใหม่ให้รองเท้ามีความเบามากขึ้น ไม่ได้หนักครึ่งโลเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจากรองเท้าที่เป็นรองเท้าบูทที่หุ้มข้อเนี่ยเป็นรองเท้าแบบเปิดข้อค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น นอกจากนั้นตัวหุ้มนิ้วเท้าที่เคยเป็นเหล็ก ก็เปลี่ยนเป็นวัสดุที่นุ่มขึ้น ปุ่มเนี่ยก็ทำจากยางหรือพลาสติก ไม่ใช่เป็นเหล็กเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ เพราะว่าสนามในช่วงนั้นเนี่ย เริ่มจะแข็งขึ้นและไม่เป็นโคลนเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ และด้วยที่ปุ่มไม่ใช่เหล็กเหมือนแต่ก่อนแล้ว เป็นยางหรือพลาสติก มันทำให้ปลอดภัยต่อผู้เล่นคนอื่น ทางองค์การฟุตบอลก็เลยอนุญาตให้ใช้รองเท้าแบบนี้ในการเล่นฟุตบอลได้ค่ะ ช่วงกลางศตวรรษที่ 20 Adidas ที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะทุกคน เขาได้ทำรองเท้าที่สามารถเปลี่ยนปุ่มได้ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นปุ่มพลาสติก หรือเป็นปุ่มยางก็ได้ค่ะ ตามสภาพอากาศและก็สภาพสนาม ในช่วงประมาณปี 1950 เนี่ย รองเท้าฟุตบอลเนี่ยยังเป็นสีดำล้วนค่ะ เพราะมันคือรองเท้ากีฬามันไม่ใช่สินค้าแฟชั่น แต่ 20 ปีหลังจากนั้นเนี่ยดีไซเนอร์ที่ออกแบบรองเท้าเนี่ยเขาลองใช้สีสันอื่นๆดูค่ะ เหมือนเป็นการลองตลาดอะค่ะว่าผู้เล่นฟุตบอลเนี่ยเขาจะชอบสีแบบไหนมากกว่ากัน เพราะบางทีสีดำมันก็น่าเบื่อใช่ไหมคะ และหลังจากนั้นเนี่ยทางแบรนด์ก็เริ่มมีการสปอนเซอร์ให้นักฟุตบอลดังๆเนี่ยใส่รองเท้าของเขาด้วยค่ะ อาจจะมีการสปอนเซอร์ให้ใส่รองเท้าของเขาเท่านั้นในช่วงปีนี้ถึงปีนี้ ยิ่งทำให้ผู้ผลิตรองเท้าบางแบรนด์เนี่ย ดังมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ จะมีช่วงหนึ่งที่ปุ่มรองเท้าที่เป็นเหล็กเนี่ยกลับมาอีกนะคะ แต่ว่าโดนแบนไปแล้วค่ะ เพราะมันอันตรายมากๆเลย ส่วนใหญ่นักฟุตบอลดังๆในทุกวันนี้นะคะเขาก็จะซื้อรองเท้าแบบ customize ค่ะ เช่น ปรับให้เหมาะกับรูปร่างของเท้าเขา เขียนชื่อหรือเขียนเลขเขา มีถึงขั้นฝังชิปอยู่ในรองเท้าเพื่อดูการเคลื่อนไหวของตัวเองอยู่ในสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ รองเท้าฟุตบอลก็ยังถูกพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ PJ มั่นใจเลยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยรองเท้าฟุตบอลจะต้องล้ำกว่านี้อีกหลายเท่าเลยค่ะ ทุกวันนี้รองเท้าฟุตบอลไม่ใช่บูทแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังได้ยินหลายคนเรียก football boots อยู่ดีค่ะ ถ้าทุกคนได้ยินชาวต่างชาติคนไหนเรียกว่า football boots ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เรารู้ที่มาที่ไปแล้วค่ะ ส่วนที่คนไทยหลายๆคนเรียกกันว่าสตั๊ดหรือรองเท้าสตั๊ดเนี่ย คือสตั๊ดเนี่ยหมายถึงตัวปุ่มรองเท้าที่อยู่ตรงพื้นรองเท้าอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าพูดกับชาวต่างชาตินี่ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าในทุกวันนี้ก็มีชาวต่างชาติหลายคนเรียกว่า studs เหมือนกันค่ะ ค่ะเรื่องวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟัง แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวอื่นๆที่มีกลิ่นอายของตะวันตกจากช่องของ PJ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ